นี่แหละยามค่ำคืนเนี่ย ดอกไม้มันสีมันจะโดดเด่นมากๆเลย นี่คือดอกมันสาคูจีนหรือว่าสาคูฝรั่ง บางคนอาจจะเรียกว่าสาคูพุทธรักษาก็ได้ เนี่ย มันสวยงามจริงฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ ยามค่ำคืนนะ น้าเล็กก็พามาชมดอกไม้ที่สวย ที่ชื่อว่า มันสาคู เป็นสาคูจีนหรือว่าสาคูฝรั่ง หรือว่าสาคูแดง แต่ละที่ก็จะเรียกไม่เหมือนกันฮะนะ หรือบางที่อาจจะเรียกสาคูพุทธรักษา ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็เป็น ไม้ดอกที่ว่าสวยงามจริงฮะ สีเขาโดดเด่นฮะสวยสด ดอกอาจจะไม่ใหญ่มากนะ สมัยเด็กๆเนี่ย เราจะไป ดึงเอาดอกฮะ ออกมาดูดน้ำหวาน เนี่ยอร่อยฮะ มันรสชาติมันหวานแบบสุดยอดเลย เนี่ยความสุขสมัยเด็กเราก็จะเป็นแบบนี้แหละ เห็นดอกแดงๆเนี่ยเราก็จะไป ดึงมาดูดจวบๆเลยฮะ หวานๆอร่อย เราจะสังเกตว่าจะมีนก นะ นกกินปลีนะเป็นนกตัวเล็กๆปากแหลมๆยาวๆนะ เขาจะดูดน้ำหวานพวกเนี้ย นี่แหละธรรมชาตินะก็อยากจะให้ ได้เห็นยามค่ำคืนกันบ้าง คือน้าเล็กชอบถ่ายยามค่ำคืนเพราะว่า ฉากมันสีดำฮะนะมันก็เลย ดูโดดเด่นนะ ถ่ายมันก็จะพอย ตรงภาพของดอกไม้ชัดเจนนะ ดูมุมไหนก็สวยฮะนะ เนี่ย วันนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนาย Channel สวัสดีครับ